นิทานเรื่องสุนัขกับจระเข้ กาลครั้งหนึ่ง ที่บึงเล็กๆแห่งหนึ่งตรงชายป่า ทุกๆวันจะมีฝูงสุนัขมากินน้ำที่บึงเล็กๆแห่งนี้เป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ได้ผ่านมาที่บึงแห่งนี้ มันก็เกิดชอบใจบึงแห่งนี้มาก มันจึงคิดที่จะอยู่อาศัยในบึงแห่งนี้ไปตลอด เฮ้ย มันช่างเป็นบึงที่เหมาะกับข้าจริงๆ ในน้ำก็มีปลา แถมในป่าก็มีอยู่ข้างๆ เป็นทะเลที่เหมาะกับข้ามาก เอาละข้าจะย้ายมาอยู่ที่บึงแห่งนี้ละ วันต่อมาฝูงสุนัขก็ได้มากินน้ำที่บึงแห่งนี้อีกครั้ง แต่ก็มีสุนัขตัวหนึ่งสังเกตเห็นจระเข้ เอ๊ะ พวกเรา นั่นมันจระเข้นี่ เกือบไปแล้วล่ะเรา เอาอย่างนี้ละกัน อย่าเพิ่งไปกินน้ำแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวเราไปหากินน้ำที่อื่นกันดีกว่า ไม่งั้นน่ะ เจ้าจระเข้จะจับพวกเรากินเป็นแน่เลย ปะ ไปที่อื่นกัน พวกสุนัขพากันเดินทางไปหาน้ำกินที่บึงแห่งอื่น แต่บ่ออื่นๆก็มีจระเข้อาศัยอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นมันจึงกลับมาตกลงกันว่า ข้าว่านะ บ่อน้ำอื่นจระเข้ก็เยอะกว่าบ่อนี้อีก เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราสลับกันวิ่งไปกินน้ำกัน ทำให้จระเข้มันลายตา จะได้กระโดดงับเราไม่ทัน เอาอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วฝูงสุนัขก็ต่างพากันวิ่งสลับกันไปกินน้ำ เจ้าจระเข้เห็นดังนั้นมันจึงแอบคิดอยู่ในใจว่า โถ่เอ้ย สุนัขพวกนี้ฉลาดจริงๆนะ เอ้า เดี๋ยวข้าจะคิดแผนใหม่แล้วกัน นึกออกละ เจ้าจระเข้ก็ได้ตะโกนบอกกับเหล่าสุนัขพวกนั้นว่า เจ้าสุนัขผู้น่ารักทั้งหลาย ข้าน่ะเป็นจระเข้ผู้ใจดี เชิญพวกเจ้าน่ะมากินน้ำกันอย่างสบายใจเถอะ ข้าน่ะไม่ทำอะไรพวกเจ้าหรอก เจ้าจระเข้ตะโกนบอกกับฝูงสุนัขเหล่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้น มีสุนัขตัวหนึ่งกล่าวขึ้นมาทันทีว่า โธ่เอ้ย เจ้าจระเข้ ข้าน่ะไม่เชื่อคำพูดสัตว์ร้ายอย่างเจ้าหรอก ในใจของเจ้าอ่ะคงคิดอยากจะจับจะลิ้มลอง เนื้อของพวกข้าอยู่ใช่ไหม ฝันไปเถอะ เจ้าจระเข้ก็รู้สึกเสียหน้าที่พวกสุนัขรู้ทันความคิดของมัน ตั้งแต่นั้นมาสุนัขทั้งหลายก็ตกลงกันว่า จะผลัดกันวิ่งไปจิบน้ำทีละนิด แล้วก็วิ่งกลับออกมาเพื่อความปลอดภัยของพวกมันทั้งหลาย ส่วนเจ้าจระเข้ก็ได้แต่มอง มันอดกินเนื้อสุนัขอย่างที่มันคิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดจะไม่หลงเชื่อคำลวงของศัตรู